ไอ้วานแต่ขอป้าขอดูเสื้อหน่อย แป๊บพี่
น้องว่า ร้อนไหมคะ มาหยิบให้ปลาเลย จุ๊บนี่มาปลาแล้ว ตัวอะไรคะ เต่า เต่าตัวใหญ่ไหมเนี่ย
มีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ชลบุรีกันนะคะ
ลูกอยู่ไหน
เลือกอยู่
อันนี้เดี๋ยวซื้อน้ำให้ก่อนนะจ๊ะ
น้ำอะไรดี
เราไปทำบุญก่อน
เราทำบุญก่อนเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาสาฬหะพอดีเด้
พรุ่งนี้เข้าพรรษาแต่วันนี้เราจะทำบุญก่อนแล้วก็ พาเอวาไปเล่นทราย
ใช่พาเอวาไปเล่นทรายอีกแล้วค่ะ
เอวาทำหน้ามันๆหน่อยลูก ยิ้มหวานดิ โอ้ดูเป็นเด็กเรียบร้อย โอเคโอเค ได้ของกินยังไงทำหน้าอื่นมาก
หนูอยากกินมัทฉะแต่ว่าไม่เคยกินที่ร้านนี้เลยไม่รู้ว่าเขาสั่งกันว่ายังไง
โอเคงั้นเดี๋ยวซื้อน้ำก่อน ตีดบ๊ายบาย แฟบไอ้วานแต่ขอป้าขอดูเสื้อหน่อย แป๊บพี่ หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว <laughs> นั่นไหน อืม ไปเดินทางกันต่อนะครับหม่าม้า เดินทางกันต่อนะ
โอเค
ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เราเข้าสู่ชลบุรีไปแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปวัด
แสนสุข
สุขค่ะ
เอ้ยใช่ไหมจ๊ะเอวา ใช่จ้าบึ้ดจึมบึ้ดจึมบึ้ดจึมบึ้ด คืออะไรแต่ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ตอนนี้ถึงวัดแสนสุขแล้วค่ะ
โอเค เราจะไปไหว้พระกันนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
นี่
เอา
ดูชุดเอวาดิ เปลี่ยนชุดค่ะแปลงร่าง
ทะเลจัด ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ
ตอนนี้เราจะมาไหว้พระประจำวันเกิดกันพอเดินเข้ามาเราก็จะมีด้านขวามือเลยค่ะเลือกเลยใครเกิดวันไหน เอวาเกิดวันอังคารค่ะ หม่าม้าเกิดพุธกลางคืน อยู่ใกล้ๆกัน ป๊าป๊าล่ะป๊าเกิดวันอาทิตย์
ใช่
ไปไหว้พระกันค่ะ เอวาไหว้ของเอวานะคะ วันเกิดเอวาค่ะวันอังคาร
ไหว้ลูกยกมือไหว้เลย
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
จ้าก้มหัวด้วยจ้าก้มหัว
<laughs> โอเคน้องเอาไปใส่น้องเอาไปใส่ถัง เอาดอกไม้ไปใส่ถังลูก
เอาไปใส่ถังลูก
เอาวางไว้เลย เก่งมากมาเร็ว
ตบมือตบมือตัวเอง
<laughs> เก่งมากค่ะ ไป <laughs> ไปโอ้โชว์ เดี๋ยวเราไปถวายสังฆทานกันต่อนะคะนี่เอวาไปด้วยพี่นิวเยียร์ด้วย
สองคนเจอจ้า
<laughs>
นั่นน่ะน้อง น้องหรือพี่ไม่ได้จูงกันเนี่ย
เหมือนน้องจูงพี่เลย
วันนี้ คนเยอะเลย
คนเยอะมากเลยเพราะวันนี้เป็นวันพระเนาะวันอาสาฬหะ เรามาถวายสังฆทานกันนะคะ เอวาไปด้วยขึ้นได้ น้องวา ร้อนไหมคะ
ไปไหน ดูดิ
สนุกมาก
ปกติเขาจะไม่ค่อยมาด้วยกันไกลๆรอบนี้มาไกลด้วยกันถูกใจเขานะ
วาย
บ๊ายบายป้าหน่อย
ยะ สุขายะ
ตอนนี้เรากำลัง ไปบ่อเลี้ยงปลานะครับ จะไปให้อาหารปลากัน แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเข้าเมืองสวรรค์ของวัดแสนสุขด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลากันนะครับ
มาให้อาหารปลากันก่อนนะคะ นี่ไงนี่ไง เอวาให้อาหารปลา อ่ะถือดิ หยิบเลย อ่ะปลาเลย อ่ะปลาเลย
ปลาเยอะมาก
ปลาเลย อุ้ยปลาอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ่ะเอวาหยิบเลยลูกอ่ะ อ่ะน้องเอวาเลยค่ะ ชึบ โอ้
ปลาเยอะมากเลยว่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก อุ้ย ปลาเยอะมาก อ่ะเอวาโปรย ป๊อปคอร์นค่ะ จะมาเป็นปลาเหมือนกันไม่ได้ ปลาเลย อ่ะโยนโอ้ โห โอ้โห อ่ะน้องเอวาเร็วหยิบให้มันเร็ว อ๋อให้อยู่อ่ะโยนเลย โยน ชิม เอวาให้เอาเอวาให้ขนมปังบ้างดีกว่า ปลาชอบกินขนมปังค่ะ
ของโปรด
อุ้ยกระเด็นอ่ะเอวาปลาลูกอ่ะนี่มาหยิบให้ปลาเลย จุ๊บนี่มาปลาแล้ว ดูนะ นี่โอ้ตัวนั้นกินอยู่ตัวเดียวเลยค่ะ ถือว่าไว
ความไวเป็นของปีศาจค่ะให้ขนมปัง
นี่คือหัวแถว ตอนนี้เราก็ไหว้พระแล้วก็ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันก่อนที่จะพาเอวาไปเที่ยวต่อนะคะ แต่ว่าเจ้าเด็ก อ่ะเดินเองเลยลูกเฮ้ย ได้
ตอนนี้นะครับเรามากินข้าวกันนะ ที่ไม้หมอนนะ คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็ มีขายพวกเครื่องดื่ม บรรยากาศค่อนข้างจะร่มรื่นนะครับ โอ้ ตอนเย็นๆผมว่าน่าจะดีนะ เงียบดีนะครับ เหมาะกับ กินข้าวมาก เย็นเจี๊ยบ
สบายมาก
ชอบไหมครับ
ห้องแบบว่าส่วนตัวเลย
<laughs> เงียบดีเนาะ
ห้องนี้คือมีแต่เราเลย
เอวาชอบไหมคะ ใช่จ้ะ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 
ลงไหมเอวาน้องเอวาลงเดินไหมคะ ย่านะ
หิวไหมจ๊ะ
หิวค่ะ กำลังแกะไก่ให้เอวาค่ะ
<laughs>
เอวาสิ
เดี๋ยวว่ามากินข้าวก่อน ไปเดี๋ยวเราพักกินข้าวกัน แล้วเดี๋ยวเราไป พาลูกไปสวนสัตว์เล็กๆหน่อยนะ แล้วก็ไปซื้ออาหารทะเลกินกันนะ
ได้เลย
จ้า ไปไหนต่อครับมามะ พาลูก
ไป พาลูกไปเที่ยวเอาที่ไหนอ่ะ
อรุณฟาร์มวิลเลจ
<laughs> อ๋อที่มีสวนสัตว์เล็กๆใช่ไหม
ใช่ พาเด็กๆไปดูดิ สมาชิกบ้านเราโคตรเยอะ ว้าเดี๋ยวล้มค่ะลูก ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อรุณฟาร์มวิลเลจกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อรุณฟาร์มวิลเลจแล้วนะครับ ค่อนข้างเป็นฟาร์มที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ ที่นี่เหมือนจะมีให้อาหารสัตว์นะครับ แล้วก็มีเป็นขับรถ ATV ด้วยนะ มีหลายกิจกรรมให้ เด็กๆ แล้วก็ครอบครัวได้เล่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้ถึงอรุณฟาร์มแล้วนะคะ อยู่ใกล้กับร้านอาหารเลยวนมานิดเดียวไม่เกิน5 นาที เราจะมาโซนที่เป็นให้อาหารสัตว์ แล้วกัน
เอวาไปไหนแล้ว
ดูเอวาดิ
เฮ้ย
<laughs>
เอวาชอบเต่าไหม
โอ้นี่เต่าเอวา ตัวอะไรคะ
เต่า
เต่าตัวใหญ่ไหมเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
เต่า
<laughs> และอันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย
อันนี้คืออะไรลูก
เต่า
ไม่ใช่นู่นน่ะนู่นน่ะ
ไต
<laughs> ไต
เจ้าพูดว่าไงนะ
เต่า
พูดว่าไงนะ
ไม่พูดแล้ว
และ อันนั้นคืออะไรคะ วาขาอันนั้นคืออะไรอ่ะ
อันนั้นตัวอะไรคะลูก
เต่า
ไม่ใช่นู่นน่ะ
ไต
<laughs> เอาปะไปดูตัวข้างในต่อ
ไปลูกไปดูกันดีกว่า
โอ้ bye bye เต่า bye bye ค่ะ โอ้ วะ อุ้ยตัวอะไรคะเนี่ยเอวา นี่คาปิบาร่า คาปิบา แกะโอ้ยป๊าป๊าพาไปดูแกะ ตัวอะไรคะเนี่ยเอวา
อุ้ยดูครับพี่มันนอนนี่
ย่า ย่า เอวาตัวเล็กน่ารักนะคะ
ดูข้างหลังมันนอนนี่
อันนี้ดีกว่ามา
ดูมันนอน
นี่
คาปิบาร่าตัวใหญ่มาก
โอ้
นี่มันไม่ใช่คาปิบาร่าค่ะนี่มันคืออะไร
คาปิเบลเลอร์
เหมือนเลย
เบลเลอร์จริงลูก
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ว่าคาปิบาร่าพูดได้ไหม คาปิบาร่าพูดดิบาร่า พูดอะไร
มันยาว มันยาวเกิน
เขาชอบเด็ก
มาดูทางนี้กันดีกว่า เอวานี่ตัวอะไรเนี่ยอยู่ในเนี่ย
อ๋อเขาเรียกน้องหมีน้อยไม่ใช่
ไอตัวนี้พุ่ง
ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรนะลูก รู้จัก
แกะ รู้จักด้วยอ่ะเก่งจังเลย
เจ๊
อุ้ย
เฮ้ย
แกะค่ะลูกเนี่ยอันเนี้ยคือควายพูดสิ
ตู้ตู้
ควาย ควาย
พูดได้ไหม
ไหนพูดอีกทีดิควาย
ลูกอินเตอร์อินเตอร์
ควาย ควายแบบอินเตอร์อินเตอร์หน่อย
คุย
ควาย
<laughs> ที่นี่เหมือนกับว่า
เหมือนเป็นแบบที่
เป็นกิจกรรมเนาะ
เห็นข้างหน้ามีป้ายบอกอยู่ว่าเป็นกิจกรรมแบบเหมาะสำหรับเด็กน่าจะสักแบบ4 ขวบขึ้นไปกำลังดีเนาะ
ใช่เอวาน่าจะเล็กเกินไปอีกแล้วจ้ะ
เล่น มีเก็บไข่อาบน้ำแกะ
ปลูกผัก
มีหลายอย่างเลยน่าสนใจแต่เอวาเล็กไปหน่อย
ใช่โอเคนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูว่าเราจะไปกิจกรรมอะไรกันต่อแล้วกัน
โอ้
เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ไก่ค่ะนี่มันคือ
ทำไม ไก่ ทำไมไก่ถึงมารุมเราล่ะ
เยอะมาก ไม่ทำไมเขามารุมอ่ะ
คิดว่าให้อาหารปะ
เอวาพูดว่าไงคะลูกอันนี้อะไร
ตัวอะไรคะลูกไก่ เยอะมากไก่เขาอวบอ้วนมากเลยค่ะ
ประเด็นคือเยอะ
เนี่ยข้างในเนี่ยเขาไว้น่าจะให้เก็บไข่กันก็มีกิจกรรมเหมือนกัน
เป็นกิจกรรมใช่เก็บไข่
ค่ะ
กิจกรรมละ 60 บาทแล้วก็
ใช่
เสียค่ากิจกรรมแล้วก็ได้ไข่กลับบ้านด้วยนะ
มีหลายกิจกรรมอยู่นะคะโตอีกหน่อยน่าสนใจ
อืม เฮ้ย
พี่นิวเยีย
พี่นิวเยียร์พี่เยียกลัวไก่ไหมครับ
เออคิดว่า
<laughs>
อุ้ยพี่
เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารทะเลไปกินที่ริมชายหาดกันนะคะ
ใช่วันนี้เรา ไปบางแสนนะ
วันนี้ไปบางแสนไปลองดูนั่งริมชายหาดพาเอวาไปเล่นทรายด้วย
ชอบจัดโอเคนะเดี๋ยวเราไปเจอที่ตลาดไปซื้อของ
โอเคซื้อของกันเถอะ
นี่ไก่เต็มเลยตัวใหญ่มาก
มันมาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดสดอ่างศิลานะครับเราจะมาดูของสดกันว่าเราจะกินอะไรวันนี้ ไปดูกันไป
ไป
แมงกะพรุนเหรอ
หรือว่าสาหร่าย
น้ำจิ้มไงเราชิมน้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มไหมแต่ได้พี่เคยกินอันนี้อร่อยลองกินดูก่อน
ก็ ตัวนี้ด้วย
อันนี้กล่อง
อันนี้หนึ่ง สาหร่ายพวง
สาหร่ายพวง
ครับน้ำจะชิมน้ำจิ้มนะจ๊ะ
อือหือ
เผ็ดมากอร่อย อันนี้
ที่ตัวนี้ครับ
ขอกินสีเขียว
แต่ตอนพี่ตี้ชิมอ่ะสีแดงอร่อย
อันนี้เยี่ยมจิ้มสี
จีจ้าเลย
จี๊ดจ๊าด อือหือ
เดือบร้านหน่อยคนหลังเข้าคนหลังเข้ามาแล้วครับ130
นี่
เรียบร้อยเราได้น้ำจิ้มแล้วได้ปูแล้วเราไปตามหากุ้ง
กุ้งกั้ง นี่ไงกั้ง เนี่ยกั้ง ถาดละ420ใช่กั้งป่าวะ ใช่ปะเนี่ย
เดี๋ยวเราดูกัน อันนี้
มันจะลื่นนะ
หมึกเต็มไปหมดไม่รู้จะเลือกอะไรเลยแล้ว เดี๋ยวจัดอะไรดีครับเชฟอัน
หมึกกล้วย หมึกกล้วย
ขี่ มาซ้อนกับพี่มาโยกมาโยก
นี่ดีกว่ามั้ง27เนี่ย27กำลัง work นะ ว่า2ยี่เล็กไปหน่อย
เล็กไป
27กำลัง work วะ
แล้วเรา27สักโล
ไหน35 35ก็ได้ยาวดี เออนี้ดีกว่าแล้วแต่พ่อชอบด้วยเพราะเวลานึ่งมันจะหดด้วย
โอเคเนี่ยเราเลือก
<laughs>
โดนยิงกัน
ตัวนี้ ดูตัวนี้นี่โคตรใหญ่โหโคตรใหญ่
อ้ามสแกนเลยเพื่อน
100อ่ะ
100 100
ปูเอ้ยอันนี้ได้กั้งไม่ใช่กุ้ง
กั้ง หาด100คุ้มมาก
คุ้ม
อย่างถูก
ไปแล้วครับ100
ตัวนี้ปลอมไปดูเชื่อมันตัวนี้ปลอม
เฮ้ย
เขาพูดอย่างนี้ทุกคน
เดี๋ยว
ใส่เผื่อ
อ๋ออะไรเฮ้ย
เอ้ยใจน่าดีเลยเดี๋ยวเวลาต้มมาออกใช่ไหมล่ะ เวลาต้มออกรู้นะโด
ฟัง เฮ้ยหมึกเรานึ่งได้ไหม นึ่งหรือย่าง
หมึกเหรอ
ทั้งหมด
หมึกเรานึ่ง
หมึกนึ่งหรือย่าง
หมึก
นึ่งไหม
นึ่งดิ
ถ้านึ่งเอาเป็นนึ่งไหม
เออพี่
พี่ครับผมฝากหมึกนึ่งด้วย
กินการนึ่งมาเลย
ได้ไหมครับ หมึก 30
เออมาเลย
ทั้งหมดเท่าไหร่นะทั้งหมด520เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
560เป็น508 508บวก30 610
ขอติด
ตอนนี้เราถึงที่หาดบางแสนเรียบร้อยแล้วค่ะ พาเอวามาเล่นทราย น้ำขึ้นสูงมาก
เออ เดี๋ยวเรานั่งอยู่นี่ ตอนนี้น้ำอยู่ตรงนี้
ไกลมาก
ไอ้วะ ชอบใช่ไหมจ๊ะ ชอบใช่ไหมจ๊ะ เจ้าหยอ สนุกป่าวะเนี่ย
สนุกแต่ว่าเพิ่งตื่นเดี๋ยวให้ลงเล่นทรายก่อน
โอเค เย่ป๋าหน่อยเร็ว ไอ้วะเย่ป๋าหน่อย เย
เย่
่
เย่เย่
โอเคแล้วเราไปนั่งไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวให้ลูกเล่นทรายเนาะ
ใช่นั่งที่โต๊ะได้เลย
จริงๆวันนี้มันเป็นวันหยุดยาวคนเยอะมาก
รถเยอะมากคนเยอะมาก
โอเคไป
เล่นทรายกันค่ะ เรามาสร้างปราสาทกันเถอะเอวา เร็วเร็ว
เอวา ชอบไหมคะ ไม่สนใจใครเลย
นี่เดี๋ยวมาม่าคว่ำเอวาดูมาม่าคว่ำให้นะ นี่นะ1 2 3เดี๋ยวมาดูกัน1 2นี่
ชอบใช่ไหมจ๊ะ
อ้าว
อ้าว
พังปราสาทมาแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวดู พี่นิวเยียร์ล่ะ พี่นิวเยียร์ยังไม่เปลี่ยนชุดเหรอลูก
นั่งแล้ว
ไป หนุ่มไม่ว่ามาหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบาเกต เมื่อวานแว้นไปบาเกตสาวๆสังเกตเฮ้ยณเดชน์ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไปไหน
หนีไป
<laughs> ไอ้ป๋าร้องเพลงเดิมอย่างเดียวเลย คนเยอะมากนะ
คนเยอะมาก
หนีดีกว่า
ไม่ไหวค่ะ <laughs> ยอมแพ้พาเอวาอาบน้ำเรียบร้อย
ยอมแพ้ ไปหาเดินตลาดไปกินของหวานดีกว่า
ใช่ค่ะไป เฮ้ยไปทางไหน
ว้าบ๊ายบายป้าหน่อย
หนุ่มฟอหล่อเฟียว
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆ
ตอนนี้เราถึงที่ตลาดบางแสนโทชินแล้วนะคะ เป็นตลาดที่แบบเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่น น่ารักมากดูดิ มีป้ายข้างหน้าด้วย คนเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าดีนะ เรามาตอนแบบ เย็นๆแล้วอะลมเย็นอากาศดีไม่ร้อน ใช่ ดูสิน่ารักมากเลย มีของกิน ญี่ปุ่น
มีร้านขนมหวานไหม เต็มไปหมดเลย
ร้านขนมหวาน ใช่ มีร้านน้ำ เอ๊ะ อร่อยมาก
ไม่เห็นหมาอยู่ข้างบน
<laughs> มีหมาด้วย อุ้ย หมา
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานยิ้มหวาน
โอเค หนึ่งสองสาม
ยิ้ม ยี่ชูมือชูนิ้วหน่อยชูนิ้ว
มองหน้ามันหน่อยครับ
มองหน้ามามาหน่อย
อุ้ยดูรูปนี้ดิ เรามาเดินดูข้างในกันนะคะ อุ้ย ขอบคุณค่ะ นี่เป็นร้านราเมง
เมืองญี่ปุ่นเล็กๆนะ
ใช่ ว้าว มีที่นั่งด้วย เรากินของหวานกันหน่อยไหม
ได้เลยพี่จะพาหมาไปขึ้นรถไฟ
มีรถไฟด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราพาลูกไปขึ้นรถไฟญี่ปุ่น
มีด้วยเหรอคะ ตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย
หลับตาดิ หลับตา
ตอนนี้เราอยู่หน้าบางแสนโทชิน
เต้น
station ค่ะ
นี่แหละรถไฟ เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกัน
ไป ขึ้นรถไฟกัน
พอทุกคนมาถึงก็ต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้จ้ะถึงจะขึ้นรถไฟได้
<laughs> อันนี้คืออะไรเหรอคะ เป็นไอศครีมเหรอคะ ว้าว หรือว่าเอาไอศครีมดี
เราซื้อตั๋วกัน
เราได้ตั๋วแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ไปที่สถานีรถไฟนะคะ
ขึ้นรถไฟกันเถอะ
โอ้ ดูโบกี้สิอุ้ย เข้าข้างในได้นะ
เอวา
เข้ายังไงกันเหรอ อ๋อ <laughs> ว้าว รถไฟ
ไปลงที่ไหนครับ ไปลงที่ชายหาดนะครับ
อ่า ลงที่ชายหาดเลยค่ะ เย็นสบายปู่เห็นปะ เห็นปะ หืม รถไฟ
เห็นตัวเองด้วยเหรอ ยิ้มหวานให้ปะนะ อันนี้คือ
คนอยากกิน
การลอง น้ำผึ้งมะนาวโซดาครั้งแรก ว้า อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
อร่อย
ตอบแบบเอาใจ เนาะ เอาอีกไหมคะ กินอีกไหมคะ เนี่ยอร่อยแบบไง
แต่บอกอร่อยแต่ไม่เอามันแปลกๆไง อร่อยไหม
เอาอีกไหมคะ
อร่อยยิ้มหวานดิ
ไม่เอา
ไม่เอา
ว้าย ทำดีๆ และนี่ก็คือตลาดโอชินนะคะ ก็จะเป็นเมืองแบบเป็นเมืองเหมือนตลาดญี่ปุ่นเล็กๆเนาะมีหลายร้านให้เลือกเลยมีทั้งของข้าวของหวานขนมอะไรหลายอย่างเลย น่ามาเที่ยวมากเลย แต่เดี๋ยวต้องขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะ <laughs> เจอกันใหม่ทริปหน้านะ บ๊ายบาย
ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ
ฝากช่องเอวาโกด้วยนะคะโอ้
เอวา มา จุ๊บไปปะหน่อย จุ๊บไปหน่อย โอเคบ๊ายบายแล้วกัน
บ๊ายบาย
<laughs>